มันละลายในปากอ่ะ รู้ป่ะ สวัสดีครับเพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dad for Family Channel นะครับวันนี้ป๊าอีฟอยู่ที่ทะเลนะครับ นะฮะเรามาหาวัตถุดิบนะฮะเพื่อไปปรุงอาหารวันนี้กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะหาวัตถุดิบอะไรนะครับ เจอแล้วนะครับวัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับที่จะไปปรุงอาหารให้กับน้องอินนะครับพี่แอ๊คเตอร์แล้วก็น้องไออุ่นได้ทานกันนะครับเป็นเมนู Sashimi หอยจอบเราเจอแล้วนะครับนี่หอยจอบตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเราไปทำทานกันที่บ้านนะครับน่าจะรอกันอยู่นะครับ แล้ววันนี้เราก็ได้วัตถุดิบหอยสดๆจากทะเลมาเยอะเลยนะครับวันนี้ก็ นะครับมาหาอาหารทานกันดีกว่านะครับช่วงโควิดนะฮะประหยัดได้ประหยัดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านว่าเราจะทำเมนูอะไรทานกันนะครับไปกันเลย และแล้วเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับกับวัตถุดิบที่ป๊าป๊ายิบไปหามาจากทะเลก็คือหอยจอบนะฮะอ้าว ทำไมป๊าป๊ายิบอยู่คนเดียว ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนป๊าป๊าเนี่ยอุ่นไปไหนเนี่ยพี่แอ๊กก็ไม่อยู่ อ้าวอยู่นี่เองเหรอ มานี่เร็ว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 โอ้โห มาเลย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 สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
อีกค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เด็ ก
Dad for Family Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ป๊าป๊ายิบไปทะเลมาอีกแล้วล่ะ ก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะโควิดไปหาอะไรมากินทำเมนูแปลกๆวันนี้เราก็มีวัตถุดิบคือหอยจอบนะฮะ
วันนี้หนูไม่ได้
เราก็ไปดู คลิปต่างประเทศมานะฮะเขาทำ Sashimi
Sashimi หอยเต่า
Sashimi หอยจอบไออุ่นเคยทานไหมลูก แล้วบรรยากาศของเราวันนี้ข้างบ้านเราก็มีเต็นท์อยู่หลังบ้านแล้วก็มาแคมปิ้งข้างบ้านนะครับทำเมนู Sashimi หอยจอบนะฮะเป็นเมนูหลักในวันนี้ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะแกะหอยจอบแบบสดๆเลยนะครับเพื่อเอาเอ็นของมันนะครับ ใช้มีดแกะนะครับ
มันมีหอยอันอื่นติดมาด้วย น้ำมันมีหอยอันอื่นติดมาด้วย
ใช่
ทำไมมันติดอ่ะ ที่แต่น้ำที่หนูเพิ่งออกทางนั้นอ่ะ เจอหอยนี่ จะเอาหอย ไม่มีหอยหรอก ไปเลย
คุณเอาถุงให้ป้าที่ข้างบ้าน นี่นะครับแกะไปเรื่อยๆนะแกะยากมากครับเพื่อนๆเอาถุงให้ป้าหน่อยลูกในบ้าน
หนูกำลังจะไปหยิบของดีไง เดี๋ยวค่อยหยิบให้นะ
ออกมาแล้วนะครับหนึ่งตัวนี่เพื่อนหนึ่งตัวสดๆนะครับเลยไม่ได้ปรุงนะครับสดๆจากทะเล สำหรับเมนูเราจะเอาเฉพาะเอ็นนะครับออกมาหนึ่งตัวนะครับวางไว้ก่อนแกะให้ครบก่อนนี่
ป้าไม่เอาถุงอะป้าเอาถุงให้หนู
นะฮะ ถุงไม่เอาลูก
เอ้า
ขอใส่ถุงมือก่อนนะครับเดี๋ยวบาดมือ ยุงเยอะ
มีหมอคิตตี้ด้วย พอแล้ว
สำหรับเมนูนะครับ หอยจอบ Sashimi เนี่ย ไม่เคยทานนะเดี๋ยวต้องลองดู อุ่นเคยไหมลูก
No no
อืม อืม เห็นแล้วนะ
เอ้าผิดอันอีก
ได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หอยจอบที่เราเอาแต่เอ็นนะครับ หามาประมาณห้าตัวนะครับก็ได้เนื้อมานิดเดียวเองฮะ เดี๋ยวเนื้อลองเทสดูว่ามันจะอร่อยสมคำร่ำลือหรือเปล่ากับเอ็นหอยจอบ Sashimi จ้า ขออนุญาตจัดจานนะครับเดี๋ยวป๊าป๊าทำเองแล้วก็เดี๋ยวถ้าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรียก ไออุ่นพี่อินแอคเตอร์มาลอง
คุณแม่
test ดูนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวจัดจานนะครับมีผักเครื่องเคียงก่อนนะครับ
ตัดด้วยสี นี่คือกระดาษที่เอา มา ขีดจาน
ขออนุญาตแล่หั่นนะครับเอ็น เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนู Sashimi หอยจอบนะครับ นี่นะครับ เรามีหอยนางรมแล้วก็ปลาหมึก สายนะครับกินแบบสดๆเป็น Sashimi เลยเมนูออเดิร์ฟนะฮะวันนี้กับแคมปิ้งด้านหลังของป๊าป๊าเดี๋ยวสักพักจะไปตามน้องไออุ่นกับพี่แอคเตอร์มาลองชิมว่า นะเอ็นหอยจอบจะอร่อยสมคำร่ำลือขนาดไหนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูเอ็นหอยจอบวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับกับเมนูวัตถุดิบหลักของเราเอ็นหอยจอบ
ก็หอย
กับน้ำจิ้มวาซาบินะครับ
บี
โอเคใครจะเป็นคนจิ้มชิมคนแรก
นก
แอคเตอร์ใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เลย อินอยากชิมไหมลูก นี่คือเอ็นหอยจอบนะฮะ จิ้มกับน้ำจิ้มวาซาบินะฮะ
เมื่อกี้นิดเดียวนะ
อืม แล้วบอกกับเพื่อนๆว่ามันอร่อยยังไงหรือรสชาติเป็นยังไงเอ็นหอยจอบ
อืมอร่อยมากกรึบกรึบ
มันกรึบๆเป็นยังไงล่ะ ไออุ่นคีบเองอ้าวจัดไปนะครับ แหมวันนี้ไปหาวัตถุดิบเอ็นหอยจอบมาทั้งทั้งวัน
มันคีบไม่ได้
คีบไม่ได้นี่จัดให้
นิดเดียวอ๋อ
เดี๋ยวพอไออุ่น บอกเพื่อนๆซิว่าเอ็นหอยจอบรสชาติเป็นอย่างไร
อยากกินปลาหมึกนี้
มีปลาหมึกสดด้วย
โอ้ ยน่ากินอ่ะ
ด้วย
อร่อยยังไงลูกนี่ป้าจะลองนะครับเอ็นหอยจอบสดๆจากทะเล
กินผักด้วย
มีผักแก้มด้วย
มือ
อืมเฮ้ย เฮ้ยมันนุ่มว่ะ
ใช่
หนูขอ
อืม ติดใจอ่ะ อืม มันแบบ มันแบบ มันละลายในปากอ่ะ ใช่ป่ะ
อืมหนูขอลองกินกับผัก
อืมอินมาลองเลย นะจัดไป
มีผักไก่ด้วย
นะให้เพื่อนๆดูนะครับเฮ้ยมันละลายในปากว่ะมันนุ่มนะนี่คือครั้งแรกที่แบบไปเคยกิน Sashimi เอ็นหอยจอบนะผักแก้มเลยลูก เป็นไง
อืมอร่อย
รสชาติเป็นไงนะอร่อยอ่ะ มัน
อืม
มันอร่อยทุกอย่างอะเนาะ <laughs> ของสดจากทะเลนะฮะไออุ่นนี่โชว์เพื่อนนะ อ่ากินโชว์ อืมเป็นยังไงลองเล่าสิ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมเฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะเพื่อนนะเอ็นหอยจอบครั้งแรกมันป๊าป๊าก็เพิ่งเคยกินแล้วเนี่ย
ป้าลองหั่นหมึกสิ
โอ้ย นะฮะ
จิ้ม
แล้วข้างหลังเราก็เป็นเต็นท์นะครับวันนี้เราเที่ยวทริปอยู่กับบ้านนะครับเป็นสวนข้างบ้านของเราเองนะครับเราก็กางเต็นท์เดี๋ยวนี้อุ่นจะนอนใช่ไหมลูก มีหอยนางรมด้วยอ่ะเดี๋ยวป้าคีบให้ชิ้นนี้เลย นี่นะฮะเอ็นหอยจอบ
อ๋อ
อืม อืม
ใช่
อืม เฮ้ยป้าว่าเอ็นหอยจอบนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าสดๆเนี่ย Sashimi เนี่ย มันไม่คาวนะครับเพื่อน อืม
อืม
มันนุ่มมาก
อยากลองกินกับปลาหมึก
นุ่มมากจริงๆอยากอยากกินปลาหมึกสดเดี๋ยวป้าขอกินนี่ก่อน
หนูก็อยากกิน
อืมหอยนางรม ติดมาหน่อย อืม อืมผัก อืม
อยากกินมัน
เดี๋ยวป้าจะหั่นปลาหมึก สดๆนะฮะเป็นหมึกสาย ก็เกลือ อืม
คีบได้เพราะว่าหนูเคยคีบอยู่
เดี๋ยวพอหนวดพอนะลูกนะ
อือฮึ
หมึกสดนะฮะ
ทำไมกินหัวไม่ได้อะ
ทีเด็ดของหมึกสายเนี่ยที่ก็ทำ Sashimi ก็กินหนวดกัน
เฮ้ย อะ
ป้าหนูกิน
ให้เขาจัดการเอง ให้มันอร่อยจริงๆนะอิน
ป้ากินหอย
ป้าอยากทำไมกินหัวไม่ได้อะ
มันเหนียว
หนูอยากกินอ่ะ
หนวดเนี่ยเป็นไง เป็นไงเอ็น ทีเด็ดนะ
หนูขอกินหัวได้ไหม
มันไม่เหมือนตอนย่างอะ
ไม่เหมือนน่ะ รสชาติมัน texture มันอร่อยมากนะเดี๋ยวก่อนดิ วันนี้เราก็เที่ยวทิปนะฮะกับอาหารทะเลสดๆนะครับใครที่อยากให้ป๊าป๊ายิปพาพี่แอคเตอร์กับน้องไออุ่นนะฮะไปดำน้ำสดๆด้วยกันนะฮะคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ
ไปดำน้ำ
ป๊าป๊ายิปก็ไม่ไม่มีเวลาที่ถ่ายมาเยอะนะครับถ้าใครอยากให้ถ่ายแบบไปหาจับ หอยจริงๆนะฮะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตชิมปลาหมึก
ป้าดำดำกินได้ไหมอ่ะอันเนี้ย
หนวดปลาหมึกนี่ขอไปย่างก่อนนะฮะ
เนี่ย
ได้
นี่
กินได้
ป้า
อืม
นี่อันนี้กินได้ไหม
ได้
ดำดำอ่ะ
ได้จ้ะ อืมหอย
เออ อันที่ไหน
อืม
เฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะฮะสำหรับ ไอ เอ็นหอยจอบนะเพื่อนๆใครไม่เคยกินนะครับก็ สามารถลองหามาทานแต่หายากนิดนึงนะครับเนี่ย เหมือนเนื้อกุ้งอ่ะ
อืม
เออมันเด้งๆเหมือนเนื้อกุ้งอะครับ ใช่ป่ะอุ่น ลองปลาหมึกสายสดสิ เพื่อนๆคงงงนะทำไมบ้านนี้กินของสดได้เก่งอะนะ <laughs> ลูกชาวเลนะครับ คีบได้ไหมลูก ไหนลองคีบซิโอ้โหเอออย่างนั้นอ่ะ ป้อนดีกว่าไหม อ่ะ เออต้องให้ป๊าป๊าป้อนดีกว่า นี่นะครับ
อ้าวไม่เอา
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วมันเยอะมันเยอะ
กินเอง
เหนียวเนาะ
หยิบ ถอด
มาดู หมึกสายสดนะฮะ
อืม อร่อยอ่ะ
มาจับมาเหมือนกัน ยังไงบ้าง
มันเหนียวมันเหมือน ขนมอ่ะ
ขนม หอยจอบเอ็นหอยจอบ กับปลาหมึกอะ
อร่อย
ความเหนียวมันจะต่างกันแต่เอ็นหอยจอบเนี่ย บอกเลยว่ามันนุ่ม
มันนุ่มอัน
เหมือนเหมือนเนื้อกุ้งแบบสดๆนะฮะเพื่อนๆมันอร่อยจริงๆนะเพื่อนนะอันนี้คือครั้งแรกของป๊าป๊ายิปจริงๆนะฮะ ก็พอดีดูคลิปของทางญี่ปุ่นก็ทำกินกันเราก็เลยอยากจะไปหามาทานดูบ้างนะครับ นี่นะฮะเพื่อน อืม อืมแซ่บเวอร์น้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ กับวาซาบิไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยเอาไหมเนี่ยหอยนางรม รัด
เอาวาซาบิด้วย
เออ อืม
ขอชิมเอง
เดี๋ยวป้าขอกินอีกชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ แซ่บเวอร์ เอาละครับวันนี้ นะฮะ เป็นภารกิจการหาหอยจอบทำ Sashimi นะครับมาให้พี่แอ๊คเตอร์น้องไออุ่นทานไม่ได้ไปแบบไปไปคนเดียว นะครับครั้งหน้าถ้ามีโอกาสจะพาแอคเตอร์นะครับพี่แอคเตอร์กับน้องไออุ่นเนี่ยไปหาหอยด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ขอบอกกันเลยนะฮะ โฆษณาอย่าข้ามนะฮะเป็นกำลังใจกับครอบครัวพวกเราด้วยนะสำหรับช่อง Dad for Family Channel หรือว่าชอบนะฮะดูแล้วอย่าลืมกดถูกใจนะครับ นะฮะและที่สำคัญนะครับกดแชร์และยิ่งดีนะฮะและพลาดไม่ได้กับการกดติดตามเคาะกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจกับครอบครัวพวกเราด้วยนะครับในการทำคลิปวิดีโอสนุกๆนะครับมาให้ได้ดูกันอีกนะครับในคราวหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับปะปาอิฟนะครับพี่แอคเตอร์น้อยอุ่นอร่อยกันใหญ่เลยนะฮะ ต้องขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครั
บ๊ายบาย
บ ขออนุญาตนะครับทานอาหารกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ บ๊ายบาย
Dad for Family Channel ขอสนับสนุนทุกๆกิจกรรม เพื่อใช้เวลาว่างอย่างมีค่ากับครอบครัวที่คุณรักของคุณ
กดไลค์กดแชร์เคาะกระดิ่งด้วยนะเว้ย